สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวผลอะโวคาโดพันธุ์รูเฮิลนะครับ รูเฮิลเป็นพันธุ์ที่ ทนร้อนนะครับ สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ที่มีระบบน้ำเพียงพอ แล้วก็น้ำไม่ท่วมขังนะครับ พันธุ์นี้จะมีผลแก่ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับ ผลแก่จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แต่พอสุกแล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ยิ่งถ้าได้ห่อผลนี่สีผิวจะสวยมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้รสชาติจะอร่อยมากครับ มันอมหวานเนื้อเนียนนุ่มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะไม่ชุ่มน้ำจนเกินไปนะครับ รสชาติดีมากครับผม ตัวนี้พอผลเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็กด สุกนิ่มทั่วทั้งลูกนะครับ ก็สามารถ ทานได้เลยนะครับผม ตัวนี้เนื้อข้างในนะครับผม ตัวนี้เปลือกลอกล่อนนะครับ สามารถ ปอก ลอกออก ทานได้เลยนะครับ ตัวนี้รสชาติอร่อยมากครับ ทนร้อนปลูกได้ทุกพื้นที่ผลดกนะครับ ต้นเสียบยอดพันธุ์แท้ลงปลูก สองถึงสาม ปี ออกผลนะครับผม
เขาเขาเขาโอนให้เขาเอาไปเขาก่อนแล้ว เรื่องเขาไปลูกค้าเขา
ต้นกล้านะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นกล้า พร้อมปลูกแล้วนะครับ มีจำนวนจำกัดท่านใดสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
แต่ถ้าว่าถ้าว่าเขาไปซื้อเขาแล้วเขาซื้อ
รูเฮิลครับผม
คนส่งของเพื่อนเนาะ